สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนแมนนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะฮะหลักหน่วยส่งท้ายกันหน่อยนะฮะ ใครที่ตื่นมาแต่เช้ารับทรัพย์นะฮะรับทรัพย์กันก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับถูกหวยรางวัลใหญ่นะฮะ มีเงินใช้เต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะไม่เจ็บไม่จนนะครับทุกคนทุกคนเถิดนะฮะ หลักหน่วยล่างนะฮะตัวเดียวนะฮะในงวดนี้ได้อะไรนะครับ อี พี นี้ได้อะไรไปดูกันนะครับ ถือเป็น ส่งท้ายละกันนะฮะส่งท้ายละกันส่งท้ายงวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สูตรนี้จะได้อะไรนะครับคลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวเนาะเป็นคลิปส่งท้ายกัน ในงวดที่ผ่านมานะครับ ได้แปดนะฮะ ก็ดีใจกับสมาชิกด้วยนะที่ถูกรางวัลนะฮะแล้วก็ แสดงความเสียใจนะฮะกับสมาชิกที่ไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้ ใจให้สู้ต่อไปนะครับ ก็วันนี้วันดีก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ สูตรมีหลักหน่วยสองครั้งนะฮะหลักหน่วยนะฮะสองตัวล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยนะฮะหมุนหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่หนึ่งนะฮะบวกห้าคงที่สูตรมีประมาณนี้นิดๆหน่อยๆ อ่ะหกบวกหกเท่ากับสิบสองนะสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ได้ได้สิบนะฮะเท่ากับศูนย์นะฮะ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะครับสูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรอื่นนะครับ ก็ จริงๆแล้วจะไม่เอาลงนะฮะแต่ว่าทิ้งไว้ให้เป็นสูตรส่งท้ายแล้วกันเพราะว่าเฮ้ย มันทำมาแล้วไง แล้วก็สูตรนี้มันสูตรแตกต่างจากสูตรอื่นนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามัน มันจะยังไงนะฮะมันจะยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะฮะถ้าสูตรนี้มันเป็นไปได้ก็ลองพิจารณากันดูแต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะฮะ หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะครับขอทวนอีกหนึ่งครั้งหก หกเท่ากับสิบสอง สองบวก แปดเท่ากับสิบลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ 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 ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะฮะ ห้าตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนะฮะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะฮะอันนี้อย่าว่ากันนะฮะ แอดทำมาแล้วไงถ้าไม่ลงแล้วมัน แปลกๆอ่ะ <laughs> จริงๆว่าจะไม่ลงนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ